ครับผมสวัสดีกันอีกสักคลิปนะครับขอบคุณทุกการรับชมทุกกำลังใจครับผม วันนี้ครับมาพูดถึงเรื่องของพื้นที่แบบไหนนะครับ เหมาะสมในการปลูกหญ้าแต่ละชนิดนะครับและเหมาะจากการเลี้ยงสัตว์ประเภทไหนนะครับผม ตรงนี้เป็นบริเวณ ที่ปลูกหญ้านะครับใช้เลี้ยงควายนะครับผม นี่นะครับผม บริเวณก็จะเป็นที่ลุ่มสลับกับที่โนนนะครับตรงนี้เป็นที่โนนนะครับ หญ้าที่ปลูกก็มีหญ้ากินนีมอมมาซ่านะครับที่เห็นด้านหน้า รวมทั้งหญ้าขนนะครับที่เกิดจากทางธรรมชาติ นะครับ หญ้าด้านล่างก็จะเป็น หญ้าไนนะครับผมความเหมาะสมในการปลูก นะครับหญ้าที่ใช้เลี้ยงควายนะครับผม ธรรมชาติของควายนะครับก็ค่อนข้างจะกินหญ้าง่ายกว่าวัวนะครับหรือสัตว์ชนิดอื่นนะครับผม ตามที่สังเกตดูนะครับและสอบถาม ผู้ที่เลี้ยงอยู่นะครับ พื้นที่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับผมถามว่าปลูกหญ้าชนิดไหนได้บ้างนะครับผม ปลูกได้ทั้งหญ้านะครับ กินนีมอมมาซ่าหญ้าไนนะครับ แพงโกล่านะครับ รวมถึงหญ้าพวกเนเปียอะไรได้นะครับพื้นที่แบบนี้ปลูกได้หมดครับ ขอให้มีระบบน้ำรองรับนะครับและการดูแลการจัดการที่ดีก็ปลูกได้นะครับผม ช่วงนี้ก็ปลูกบริเวณบ้านกันเลยนะครับผม สลับกับหญ้าชนิดอื่น ตรงด้านล่างก็จะเป็นพื้นที่ลุ่มดังที่ผมแนะนำนะครับ ความเหมาะสมที่จะปลูกในพื้นที่แบบนี้นะครับของหญ้าแต่ละชนิดนะครับข้อดีก็คือเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ตลอดทั้งปีเนื่องจากเป็นที่โนนนะครับ ซึ่ง จะเหมาะแก่สัตว์ประเภท วัวหรือว่าแพะนะครับ ที่ไม่ชอบกินหญ้าที่เปียกชุ่มและแช่น้ำเป็นเวลานานนะครับ เหมาะนะครับพื้นที่แบบนี้เหมาะ ตามลงมาด้านล่างครับผมนี่เป็นคอกควายนะครับตรงนี้เหมาะกับหญ้าทุกชนิดนะครับ สำหรับท่านที่จะปลูกหญ้าครับผมไม่ว่าชนิดไหนก็ตามนะครับ ตามมาด้านนี้ครับผม อันนี้เป็นหญ้าจากทางธรรมชาติก็ได้ครับผมเกี่ยวให้กินได้ในฤดูที่เขาเกิดได้ดีคือฤดูฝนนะครับ ตรงนี้จะเป็นหญ้าไนนะครับผม บริเวณที่ลุ่มนะครับ ซึ่งก็แน่นอนครับหญ้าไนเขาบอกว่ามันทนน้ำ ได้ดีทนแล้งได้ดี ก็จริงดังที่เขาพูดครับเห็นในคลิปนะครับ แต่ไม่เหมาะกับพวกหญ้าประเภทกินนีบอมาซ่ากินนารีสีม่วงนะครับหรือว่าพวกหญ้าเนเปีย ชนิดต่างๆนะครับผม นะครับ ยิ่งกินนีนี่มาปลูกในบริเวณแบบนี้ยิ่งไปกันใหญ่นะครับ ผมจะเกิดข้อเสียมากกว่านะครับ ถ้านำพวกหญ้ากินนีนะครับ หรือว่าหญ้าเนเปียต่างๆ มาปลูกในพื้นที่แบบนี้นะครับ ผม เป็นไนท์นะครับ หรือว่าแพงโกล่าจะดี แต่ข้อเสียก็ดังที่บอกครับ เมื่อฤดูน้ำหลากมานะครับ ผม หน้าฝนก็ค่อนข้างจะเก็บเกี่ยวผลผลิตยากนะครับ แต่ก็อยู่ที่บุคคลครับ ถ้าใครเกี่ยวได้ก็เกี่ยวเหมือนกันนะครับ เกี่ยวให้กินได้นะครับ นี่นะครับ ด้านนี้ก็ยังเป็นหญ้าในอยู่นะครับ ผม ซึ่งช่วงนี้เจ้าของก็ปล่อยควายลงเลี้ยงในพื้นที่ได้เลยนะครับ เขาก็ลงลุยในแปลงหญ้าได้นะครับ ทนต่อการเหยียบย่ำครับผม หญ้าชนิดนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับในฤดูฝนนะครับ น้ำต้องขังแน่นอนอยู่ที่ดุลพินิจของผู้ปลูกนะครับ ว่าจะเลือกปลูกหญ้าชนิดไหนนะครับ แบบนี้ถ้าปล่อยควายลงไปกินเลยคนที่ไม่คิดอะไรมากก็ได้ครับผม หรือท่านที่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ ถ้าควายเรากินนะครับ ก็เกี่ยวให้กินได้ มันจะเหมาะกับการเลี้ยงควายนะครับ ในหญ้าที่ปลูกในพื้นที่ลุ่มครับผม ครับผมมาถึงพื้นที่ที่ปลูกเป็นหญ้าแพงโกล่านะครับ เสริมเข้ามาในพื้นที่นอกจากปลูกหญ้ากินนีบอมาซ่าแล้วนะครับ พื้นที่แบบไหนนะครับ ที่สามารถปลูกหญ้าชนิดนี้ได้นะครับ ผม ได้ทุกที่นะครับ ผมบริเวณที่เป็นพื้นที่ ไม่ต้องไปที่ลุ่มมากก็ได้นะครับ ลักษณะโนนขึ้นมาแบบนี้นะครับ ผม ไม่จำเป็นจะต้องเป็นที่นาเสมอไปนะครับ ปลูกแบบนี้ก็ปลูกได้ครับผม นี่นะครับ การปลูกก็นำท่อนพันธุ์นะครับ ผม ของหญ้าชนิดนี้นะครับ ทำมาปักดำลงในพื้นที่นะครับ ผม นะครับ เขาจะ แทงรากออกมาตามข้อตาของเขานะครับ ผมเมื่อเราปักดำลงไปแล้วนะครับ รากจะออกตามนี้ครับ ผม ตามข้อตาของเขานะครับ ลงฝังลงไปในพื้นดินนะครับ ก็จะเจริญเติบโตขึ้นมาให้เห็นดังในคลิปนะครับ แล้วถ้าถามว่า ปลูกพื้นที่แบบนี้ เราต้องมีอะไรทำให้เขาเจริญเติบโตได้ดีได้บ้างนะครับ ผม ก็ประกอบไปด้วยน้ำฝุ่นปุ๋ยเหมือนกันนะครับ ถึงเราจะปลูกในพื้นที่นา นะครับ มันก็ต้องมีฤดูแล้งอยู่แล้วนะครับอย่าลืมพื้นที่ตรงนี้ครับจะเจาะบาดาลนะครับ แหล่งน้ำที่มาเจาะบาดาลแล้วก็ต่อเป็นท่อนะครับ ติดตั้งเสาสปริงเกอร์ในการจ่ายน้ำหญ้ากินนี มอมมาซ่านะครับ แล้วก็มาปลูก หญ้านะครับแพงโกล่าเสริมลงในพื้นที่นะครับ แน่นอนครับถ้าปลูกบริเวณแบบนี้ถ้าเราเพิ่มการจัดการการดูแลนะครับหญ้าชนิดนี้ก็อยู่ได้ครับเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ผมตรงนี้กำลังงามครับเขียวงามเลยนะครับ ผมปลูกแซมกันได้นะครับ ตรง ด้านโน้นจะเป็นหญ้ากินนีบอมมาซ่านะครับ ด้านหน้านะครับ ผม ซึ่งก็ปลูกเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เสริมเข้ามา ด้วยนะครับ นี่ครับผมเป็นแปลงหญ้ากินนีบอมบาซ่าด้านนี้เป็นแพงโกล่านะครับ ถ้ากลับกันนะครับ ถ้าเราไปปลูกในพื้นที่ลุ่มเกินไปนะครับ ถามว่าหญ้าชนิดนี้เกิดไหมเกิดดีเหมือนกันนะครับ เกิดได้ดี แต่ว่าข้อเสียคือเวลาน้ำมาเยอะๆนะครับ พื้นที่ที่ไหนนะครับ ที่บริเวณสุ่มเสี่ยงต่อการถูกน้ำท่วม แน่นอนครับการเก็บเกี่ยวผลผลิตในฤดูที่น้ำหลากมาจะต้องหยุดชะงักไว้นะครับ นี่นะครับผมปลูกได้ครับ โนนๆแบบนี้พื้นที่โนนบ้านโนนเถียงนาอะไรก็ปลูกได้ครับผม เสริมเข้าไปนะครับ ให้ดีนะครับ ผมว่า บริเวณแบบนี้จะเหมาะสมกว่านะครับ ผมขอเพียงเรามีระบบน้ำที่ดีคอยรองรับนะครับ เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ตลอดปีนะครับ ตัดปัญหาน้ำท่วมขังออกไปได้เลย ในฤดูน้ำหลากมา เราจะไม่ได้เสียประโยชน์เปล่าในการปลูกหญ้าชนิดนี้นะครับ ถึงอีกหนึ่งพื้นที่ซึ่งเลี้ยงแพะนะครับ เป็นแพะสายพันธุ์เลือดผสมนะครับ ลูกผสม ตรงนี้พี่แกก็อาศัยหญ้าจากทางธรรมชาติอย่างเดียวนะครับ อันนี้เป็นหญ้าอะไรครับผม
อ๋อนี่เป็นแบบเพิ่นเอิ้นผักกระเฉดผัก
ผักเกษตรน้ำบ้านเรานะครับ
ผักกระเฉดน้ำ
ครับ
ก็จะเป็นผักกระเฉดต้น
นี่กี่ตัวแพะรอบนี้ครับ
นี่แหละจ้ะยังอยู่5-6 ตัว
ครับ เลี้ยงแพะ คนอื่นเขาเลี้ยงวัวเราเลี้ยงแพะ ทำไมถึงชอบเลี้ยงแพะ
มันแบบว่าจั่งใดล่ะมันกินหน่อยเดะมันเลี้ยงง่ายเราก็ปล่อยไว้จั่งซี้ล่ะ
ครับ
ก็หญ้าก็บ่ต้องหลายมื้อหนึ่งก็แค่ส่ำนี้ล่ะ ล้อหนึ่งก็กินบ่เบิดบัดนี้อีกอย่างหนึ่งสบายอย่างหนึ่งคือเวลาฝนตกเพิ่นจะบ่ออกจากบ้านเพิ่นเดะเพิ่นจะอยู่ในคอกเลยบ่ออกจากคอกเลย
ครับ
บ่ดื้อข้าวเพิ่นก็จะบ่กินข้าวในนานี่เพิ่นสิบ่ลงไปย่ำ พูดถึงว่าก็เลี้ยงสำบายอยู่
ของเราเลี้ยงธรรมชาติ
จ้ะ
อย่างหญ้าพวกที่เห็นนี่เขาก็กินเหมือนกัน
เขาก็กินจั่งซั้นล่ะเขากัดกินแต่ยอดกินแบบซั้นล่ะ
อันนี้มันเป็นผักกระเฉดน้ำ
เขาก็เสร็จแล้ว
ถ้ามันเปียกเขากินไหมหรือเราต้องเอามาตากมาอะไรก่อน
ก็เราก็เกี่ยวแบบ ก็คือบ่ได้เกี่ยวในน้ำอะเกี่ยวเทิงโคก
เป็นแพะนะครับ แพะ อันนี้เป็นหญ้าอะไรนี่
อันนี้หญ้าคา
หญ้าคา ก็ยังเห็นแทะเล็มกินอยู่นะครับ
เขาก็กินทั่วไปของเขาแต่เขาก็บ่กิน
ในความเข้าใจที่พี่ว่าจะกินไม่เยอะ แต่กินน้อยแต่กินบ่อยใช่ไหมครับผม
แม่น
ทยอยกิน
ทยอยกินกินทีละหน่อยกินจั่งซี้ล่ะ
ครับ ก็เป็นอีกสัตว์อีกหนึ่งชนิด ซึ่งกินพืชกินหญ้านะครับผม พืชผักกินหญ้า ก็อยู่ที่ความเหมาะสมว่า เรา จะปลูกหญ้าชนิดไหนนะครับ เท่าที่ผมถ่ายทำมา เราไม่คิดจะปลูกหญ้าแล้วพี่
บ่ได้ปลูกหรอกจ้ะเพราะหญ้านำบ้านเรานี่มันก็หลายอยู่เดะ
เยอะอยู่นะครับเอาครับ ผมสู้ๆต่อไปครับเอานี่นะครับขับมาก็เข้าคอกไปเลย
จั่งซี้ล่ะสบายเพิ่น
เราปล่อยบริเวณแบบนี้เขาไม่ไปที่อื่นนะ
บ่ไป
ครับ
ก็คือเราก็กั้นเอาไว้ก็บ่ให้เขาไปข้างนอกรถมันหลาย
ครับ
กินเดะนี่
ต้นอะไรครับนี่
เขาเอิ้นต้นไฮบ่ฮึ
ครับ ต้นไฮต้นไทรบ้านเรานะครับ
แม่น
นี่เลยอีกหนึ่งพื้นที่นะครับ ตัวนี้ถ้าจะปลูกก็ให้เป็นหญ้าที่ชนิดที่เรียกว่าที่ไม่ลุ่มเกินไปนะครับ มันจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ง่ายด้วย และพวก ตัดเรื่องปัญหาพวกอะไรล่ะพยาธิต้องเข้าไปด้วยนะครับ ผม
แม่น
นี่นะครับ
เขาสิกินหญ้าแห้งเพราะว่ามันเป็นพยาธิ
ครับได้ขายบ้างไหมเลี้ยงมานี่
ก็ขาย
ครับ ขายในชุมชนเรานี่นะครับ
เขาจะมีฟาร์มมารับเอา
ครับ
พอถึงเวลาได้กำหนดเขาก็จะมารับเอา
ครับผม พื้นที่ตรงนี้ขอบคุณมากครับผม มาถึงพื้นที่สุดท้ายนะครับ ผมที่จะถ่ายทำให้รับชมครับ ท่านที่ต้องการความหลากหลายในการเลี้ยงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงัวเป็นควายนะครับ แพะแกะอะไรก็ว่าไปที่กินหญ้านะครับ ผม พื้นที่ตรงนี้นะครับ จะปลูกเป็นหญ้า2ชนิดนะครับ ด้านนี้เป็นหญ้า ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟที่ผมเคยถ่ายทำด้านนี้เป็นหญ้ากินนีบอมาซ่านะครับ ผม พื้นที่บริเวณนี้ปลูกได้ทั้งหญ้า2ชนิดที่ผมถ่ายทำรวมมาถึงหญ้า ไนท์แพงโกล่าหรือหญ้าชนิดต่างๆนะครับ ลูซงลูซี่อะไรก็ว่ากันไปนะครับ จะทำเป็นแปลงปล่อยเลยก็ได้นะครับ หรือจะปลูกตัดเลี้ยงเลยก็ได้นะครับ พื้นที่แบบนี้จะเหมาะสม ไม่สุ่มเสี่ยงต่อน้ำท่วมขังนะครับ ผม ไม่มีข้อเสียด้านใดครับ จะปลูกเป็นแพงโกล่า หรือไนท์ที่ผมถ่ายทำที่น้ำท่วมขัง ตรงนี้ถ้ามีระบบน้ำรองรับที่ดีนะครับ เราก็จะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ตลอดทั้งปี คือไม่ต้องไปกังวลเรื่องน้ำจะมาท่วมขังนะครับ พื้นที่แบบนี้นะครับ และก็ได้ประโยชน์หลากหลายนะครับ ตัวนี้อาจจะรอบตัด1เดือนนะครับ ตัวนี้รอบตัดนะครับ ประมาณ 20-25 วัน ดูที่การจัดการการดูแลนะครับ เมื่อตัดตัวนี้ไปปั๊บนะครับ กินนี่ปั๊บ ตัวนี้ก็จะโตทันกันขึ้นมานะครับ เราก็เก็บผลผลิตต่อไปได้เลย เหมาะกับพื้นที่ที่ไม่เยอะด้วยนะครับ เพราะต้องคำนวณถึงปริมาณด้วยนะครับ หญ้าแต่ละชนิดนะครับ ผลผลิตต่อไร่ไม่เหมือนกันนะครับ แบบนี้เหมาะครับ เหมาะจากการเลี้ยงสัตว์ทุกชนิดนะครับ โดยเฉพาะสัตว์เลี้ยงที่ไม่ชอบกินหญ้าที่ชุ่มน้ำนะครับ เป็นเวลานานนะครับ แบบนี้จะเหมาะกับหญ้าทุกชนิดนะครับ ผม เหมาะอย่างยิ่งเลยครับผม วันนี้ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ผมพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ